ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ຊິມາແນະນຳການຫຼິ້ນເພງນົກເຂົາຂອງອ້າຍຕ໋ອຍ ນິພົນ ເພງນີ້ກໍຊິຫຼິ້ນຢູ່ໃນຄີຟາມິເນີ ກໍມີຟາມິເນີ ມີຊອນຊາບ ແລ້ວກໍມີລາຊັບມິເນີ ລາຊັບມິເນີ ຈຳ ແລ້ວກໍມີໂດມິເນີ ແລ້ວກໍມີເລຊັບ ຂຶ້ນທຳອິດກໍຈະເປັນສຽງກີຕາແນວນີ້ເນາະ ເຮັດຄືສຽງນົກເຂົາຮ້ອງຫັ້ນນະ ພະຍາຍາມເຮັດໃຫ້ມັນໄວໆ ທຳອິດເຮັດຊ້າໆກ່ອນ ພະຍາຍາມເຮັດໃຫ້ໄວໆຂຶ້ນ ແລ້ວກໍຕໍ່ໄປກໍສຽງກີຕາ ນີ້ນີ້ກໍໄດ້ ແລ້ວກໍສຽງແອຄຄໍດຽນ ແລ້ວກໍຍັບລົງມາຫ້ອງທີ່ລຸ່ມ ອືມ ສຽງແອຄຄໍດຽນອີກ ອ່າ ລ້ຳຂຶ້ນອີກເທື່ອໜຶ່ງ ເຮັດ ຫຼືວ່າເຮັດໃນນີ້ກໍໄດ້ ເອົາໃນນີ້ກໍໄດ້ ແລ້ວກໍຕົວນີ້ ແລ້ວກໍຕອນຮ້ອງກໍລາຍພິນກໍຊິແນວນີ້ ລາຍພິນ นี่ลายพิณ แล้วก็ น่าสิบอกจั่งใดดี ท่อนขึ้นท่อนกลาง แล้วก็ท่อนลงอันเดียวกัน <coughs> สโลว์แบบเดียวกัน เดี๋ยวมาฟังเบิ่งอีก บ่มีเพลงเพลง นั่นนี่นะ แล้วก็ <coughs> อ่าสิมาตอนนี้ ละเอ้ยน้องสาวคนไข้ ซื้อนกเขาซอยอ้าย เฮ็ดไปดีอีก อืม นี่นะ <coughs> ซื้อบ่ซื้อนกเขาบ่ บ่อยู่บ่เซา ก็ประมาณนี้เพลง <coughs> ท่อนกลางก็แบบเดียวกัน แล้วก็ท่อนลงก็แบบเดียวกันอีก ถ้าลิ้นใส่จังหวะที่เขาเจ้าอันแต่งมานี่ก็พยายาม กดให้มันถูกช่อง A B C นี่ ว่าวรรคใดวรรคใดเพราะว่ามันสิไปเลย ไปเลยแบบคาราโอเกะนี่นะเราต้องกดให้มันถูกให้มันทัน กับช่วงที่เขาเจ้าฮ้องฉะนั้นมันสิ ไปทั่วทีปเลยเวลาเราเสพ <coughs> ก็มีส่ำนี้ ล้ำขึ้นอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ล้ำขึ้นอีก ซื้อบ่คม ท่อนกลางกับอันเดียวกัน <coughs> อืม โอ้ เด้ อืม ก็ประมาณนี้เนาะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ สำหรับอาจารย์ทุกท่าน ขอขอบใจ